อ่ะสวัสดีทุกท่าน จากที่ผมดูตัวเมื่อกี้นะซูมนะครับ มันอยู่หลังบ้านผมเนาะไปกินดอกผักกระเฉด พอมันอิ่มมันเช็ดแล้วเนี่ย มันบินเลียดๆมาจุดผมนะ อ่านะครับผมตัวนะครับมามาตอมตอนเช้าผมดูไว้สองตัวแล้ว ก็เลยไปหยิบกล้องมานะครับ ตัวนี้กำลังกำลังทำความสะอาดก่อนบินกลับรังนะครับผมสังเกตที่ขานะครับ จะมีเกสรอยู่นะครับผม คือมันมันเต็มขาแล้วทีนี้ทำความสะอาดที่จะบินกลับรังนะครับ ไปแล้วครับผม กล้องผมแพนช้าหน่อยนะครับ แต่ตาเนี่ยผมออกละออกมาจากกล้องเลยนะครับ บินเลียดๆไปตรงนั้นนะครับผม ห่างอยู่เกือบร้อยเมตรนะครับ จากจากจุดตรงตรงนั้นมามาบ้านผมเนี่ยนะ ก็พยายามดูเข้าตัวเข้าตัวออกนะครับว่ามันมันจะอยู่ตรงนั้นหรือว่ามันจะเลยนะครับ มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ คือมันก็ไกลอยู่นะ พูดถึงนะครับ ก็เลยใช้กล้องส่องตามช่องที่ผึ้งออกอ่ะเขาเรียกทางผึ้งเข้าผึ้งออกเหมือนเหมือนต่อนะครับ เดี๋ยวสังเกตตรงหน้านกนกเอี้ยงนะครับผมนะฮะมันมันมีตัวอยู่นะครับ ตรงช่องดำๆนะครับนั่นนะครับ ตัวผึ้งเข้าไปฮะเห็นไหมผมสโลว์ให้ดูอีกทีนึง มันคล้ายๆกับตรงนั้นครับ ผมก็เลย ลุ้นครับ ว่ามันมันจะออกมาอีกไหมมันก็ไม่ออกนะครับ ก็เลยมาดูตัวอีกรอบหนึ่ง ตัวกินหลายตัวครับผม แต่ต้องบอกว่ามากินช่วงพักเช้าเนี่ย แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่มาอีกเลยนะครับผม มีช่วงเวลาที่ดูเนี่ยแป๊บเดียวเอง ตัวนี้ก็ใกล้ไปแล้วนะครับผม เราสังเกตได้นะครับผมผึ้งตัวไหนที่ใกล้จะบินกลับรังเนี่ยมันจะบินต่างจากผึ้งที่กำลังกินแบบไม่ละเลยนะครับ ไปอีกแล้วครับ จุดเดียวกันเลยนะครับ นะครับ ตรงระหว่าง ตึกสี สีแดงนะครับสองหลังแล้วก็มีหลังสีฟ้าเนี่ยครับที่ผมซูมไปเนี่ยนะ ผึ้งมันบินมาตรงนี้นะครับ บินไม่โด่งนะ บินเลียดยอด เนี่ยยอด ไอ้ดอกอันนี้นะครับ บินสายไปสายมานะครับ ผมก็สังเกตว่าตัวเข้าตัวออกนะครับผม ก็เลยหาจุดดำๆเห็นสังเกตที่เงามะม่วงนะครับ แต่ไม่ถึงไม่ถึงมะม่วงโน่นนะครับผม มันจะมีตัวบินแวบแวบแวบอยู่ แล้วก็สังเกตตรงหลังคาแดงๆ มันจะมีตัวผึ้งบินขึ้นบินลงเห็นไหมฮะหลังคาแดงๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินลุยมาเลยครับผมแน่นอนเลยอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะ อ่ะสวัสดีทุกท่าน จากที่ผมดูตัวเมื่อกี้นะซูมนะครับ มันอยู่หลังบ้านผมเนาะไปกินดอกผักกระเฉด พอมันอิ่มมันเช็ดแล้วเนี่ย มันบินเลียดๆมาจุดผมนะ ผมเดินลุยมาแล้วนะฮะรกมากเป็นที่รกร้าง แล้วก็ตรงเนี้ยปิงเยอะนะครับผมใส่รองเท้าบูทมา เดี๋ยวมาดูผึ้งกัน เจอแล้วครับผม บอกแล้วผึ้งบินเลียดๆเนี่ยต้องต้องตามจากจุดนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีก็แสดงว่า เลยไปนู่นเลยนะครับผม ก็ต้องดูจุดสำคัญก่อนเพราะผึ้งเลียดเนี่ยมันสามารถที่จะหักลงได้นะครับผึ้งอยู่นี่ เห็นน้ำดำอยู่แต่ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่า โอ้ยผึ้งรังไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับไปกินไปกินชั่วแป๊บเดียวเองนะครับผมตอนนี้ตัวไม่ออกหากินแล้ว มันหมดตัวจริงๆเลยคือกินช่วงพักเดียวอะ รังก็ประมาณสักล้อมอไซค์นะ แต่ยังอ่อนอยู่น้องๆปล่อยมันก่อน เนี่ยครับการเทคนิคการตามผึ้งนะครับ ปล่อยสักสิบกว่าวันนะครับ ก็ง่ายๆไม่ไม่ยากนะครับผม ก็ห่างจากบ้านผมประมาณสัก เป็นร้อยเมตรอะนะครับจากนี่ไปนะครับผมลุยมานะครับผม ป่ะเจอแล้วนะครับมากินอยู่หลังบ้านเลยเสร็จนะครับ แต่มันตีไม่ได้นะครับผมหลังมันเล็กจัด มันอ่อนอยู่สรุปจากเมื่อกี้เนี้ย เจอแล้วนะครับผมอันนี้กลับมาแล้วจะเก็บกระได ก็เลยบอกอีกหนนึง อันนี้คือกระไดที่ผมลงจากรั้วผมไป <laughs> นะครับลงไปแล้วผมก็เดินเลาะไปเรื่อย เดินเลาะรั้วคุณลุงไปนะครับผมเพราะว่าผึ้งมันกินจากกระเฉดเนี่ย อันนี้มันบินเลียดผมยืนอยู่นะผมก็ก้มนะก้มเอาหัวเนี่ยติดรั้วเลยนะ ก็กลัวปิงอยู่นะผมน้ำมันยังลึกอยู่ ท่วมรองเท้าบูทผมเลย ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับการดูตัวผึ้งต่ำปกติเนี่ย ถ้าที่อื่นเราก็ต้องไปนั่งอยู่ดูข้างล่างนะครับนั่งข้างล่างเลยแล้วก็ดูตัวที่มันกินอย่างที่มันเช็ดอ่ะ นั่งให้ให้สายตาเราเสมอเลี่ยอยู่กับผักกระเฉด กึ่งอากาศทีนี้พอมันไปมาทั้งเราหรือเราเราก็จะเห็น หรือว่าถ้ามันไปทางที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยที่ไปตามเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นมันบินสายสาย เลียดยอดผักกระเฉดไปเรื่อยนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยผมอยู่สูงแต่ก็เห็นเป็นเงาอยู่นะว่าไปเนี่ยสามตัวเลย ก็เลยออกตามหาครับผมเจอแต่ถ้ามันไม่มีป่านี่จริงๆมันข้ามไปนู่นนะครับมันจะมีคลองอยู่นู่นเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ไปครับสวัสดีครับ